สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันยินดีต้อนรับเข้าสู่ AirRoong Channel ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปสระบุรี เพราะว่าเราอยากไปกินข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็อยากไป feel แบบน้ำตกน้ำตกอะไรเงี้ย
แหกปากเนาะแหกปาก
ต้องแหกปากแบบมันจะได้แบบดูแบบสนุกสนุกไง เดี๋ยวช่องเราจะน่าเบื่อ ไม่รู้ว่ามันจะมีพวกข้าวเหนียวไก่ย่างขายไหมเพราะว่าอยากกินมาก เพราะว่าไปน้ำตกเนี่ย feel มันต้องมีละที่ไม่ใช่แบบสปาเกตตี้หรือว่าสเต็กอะไรเงี้ยมันต้องเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างมาทุกคน
เออ
เออ
เอาแล้วเราจะมา
เฮ้ยเฮียรถ
ลองดูว่ามันจะมีที่กินไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
ยังไม่ถึงไหนเราก็ต้องเข้าอู่กันแล้วค่ะ
ไฟเสียนะคะ วันนี้เราจะกลับบ้านดึก วันนี้เราจะกลับบ้านดึกเราก็เลยต้องมาทำไฟให้มันเรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะแบบปล่อยแม้ได้ เพื่อที่จะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น ระหว่างเรากลับ ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อ KFC ที่ไดทูเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาหิวโคตรเลย ลอยลุ่งซักผ้าทำนั่นทำนี่ก็เที่ยงกว่าจะได้ออกมา
ก็มันวันเสาร์ไหมวะ
<laughs> วันเสาร์เราก็ต้องแบบ active หน่อยเปล่า ดูคิว รอไก่ นี่อีก3คิวนะคะ จะถึงเราแล้ว เดี๋ยวไปรอเลยเคลื่อนรถแป๊บ
ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ โอ้โห อยู่ที่วังผา อยู่ที่
ต้องกินซะหน่อยก่อน เพราะว่าเราต้องขับ
น้ำใครเนี่ย
รถนาน
ของเราก็มีเป็นอันนี้ กินแค่นี้
เฮ้ยถึงแล้วเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ย
ก็เข้าไปเลยสิจะเลี้ยวทำไมอ่ะ ไม่มีเลี้ยวซ้ายขวาด้วย
ไหนหาเลี้ยวขวา ยังไงอะ เข้ายังไงเอ่ย
ก็
อ้าวต้องทางนี้เหรอ
น้ำตกไม่ไหลเลยชมธรรมชาติได้นี่ไง จอดรถแล้วไปเก็บค่าบริการไง
อ๋อจอดตรงนี้เหรอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงน้ำ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแล้วค่ะ เขาบอกว่าตอนเนี้ย น้ำมันน้อย ปริมาณน้ำน้อยน้ำตกไม่ไหล
เออแล้วเรามาทำห่าอะไรที่นี่
เดี๋ยวเราจะลองเดิน ไม่ไหวแล้ว ไม่มีคนเลยอะ เราถอดแมสได้ปะ ถอดแมสเลย ถอดแมสได้ ไม่มีคนเลย
น้ำตก 3 วันเดินตรงไป
เนี่ยถามเขา
มีไหมไม่มีเราก็ไม่ต้องไปหรอกมันเดินไปไกลอยู่นะ
เมื่อสักครู่ได้ถามเจ้าหน้าที่นะเขาบอกว่า เดินไปอีก 400 เมตร ถึงจะเจอน้ำตก แต่ว่าน้ำตกตอนนี้ไม่มีน้ำ เราก็จะไปดูหินที่น้ำตกแทน เมื่อเราถอดแมสปุ๊บเราก็ได้กลิ่นขี้ของสัตว์
ใช่เลย
ชัดเจนยิ่งขึ้น
เรามาเดากันดีกว่าว่าขี้อะไร
กลิ่นขี้นี้น่าจะเป็นขี้ของวัว
ใช่ที่เหมือนเฮ้ยมีลูกยางด้วย
แต่วัวมันอยู่บนเขาได้เหรอ
นี่แต่ไม่รู้มันโยนได้ไหม อุ้ย
เนาะ
เป็นไง
สรรหาทำเนาะสรรหาทำกูบอกแล้ว
เห็นยัง
ว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเราก็ยังจะมา
เออเรามาทำไมอ่ะ เอายังลูก หนึ่ง สอง
ถ่ายไม่ทัน
เนี่ยเฮ้ยลูกยางสวยมันจะเป็นสีไงเห็นปะ มันเป็นสีแดงๆอ่ะเนี่ย
ถ้าอย่างกับชาวบ้านเขาจะไม่รู้
เอาบางคนเขาไม่รู้นะเนี่ยลูกยางที่แบบเอาไว้โยนอย่างเงี้ยอะดูอีกรอบ ชัดๆอีกรอบ
ก็ไม่ทันเหมือนเดิม
ไป
รู้ว่าเนี่ยต้นอะไร
ไม่รู้
ต้นโมก
มั่วแล้ว
มั่วแล้วเขากูอ่านอยู่
<laughs>
<laughs> นี่ไงน้ำตกสามวันอยู่ตรงนู้น
เราจะไปดูโขดหินกัน
บรรยากาศมันร่มรื่นนะทุกคนแบบ น่าจะแบบกางเต็นท์นอนอะเห็นมีคนเอาเต็นท์มากางนอน
มึงดูอากาศ กางเต็นท์นอน
แต่ว่า
มึงดูอากาศนิดนึงว่ามึงจะมากางเต็นท์นอน
อากาศมันค่อนข้างอบอ้าว สำหรับใครที่อยากจะมาเอา feel กางเต็นท์ก็ถอดเสื้อนอนซะ
เอ๊ะ <laughs>
นี่คือทางที่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะตรงจุดกางเต็นท์มันสวยอยู่นะเว้ย
เฮ้ยมึงเร็วคนมาเดี๋ยวกูจะใส่แมสก่อน
สวยอยู่แปลว่า
เดี๋ยวเขาจะด่าว่ากูเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
อ่ะจัดการใส่ซะ
อ่ะ แมสกูหายแล้ว คนคือเราไม่ชอบเลยอ่ะเวลาเราไปไหน เรายังต้องระแวงแมสอยู่อ่ะ ระแวงที่เราต้องใส่แมส
ไม่แล้วมึงช่วยดูบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวว่ามีคนไหม
<laughs>
เดี๋ยว
แล้วก่อนนะแล้ว ดูชุดอีแอใส่มาฮัลโหล นี่มันป่าเด้อ ถ้าเกิดใครอยากแบบเงียบสงบเนี่ยที่เนี่ยแนะนำสงบจริงมานั่งสมาธิกางเต็นท์
นี่เรามาทำอะไรอ่ะ มึงเราจะเดินไปจริงเหรอ
เอาสิ คือทุกคนเราไม่ได้มองกล้องนะ เพราะเราต้องมองเท้า เพราะหินอะมันเยอะมาก เราไม่รู้ว่าจะสะดุดอันไหนหัวแตกได้บ้าง นิ่งนองนิ่งนองทริป slow life จริงๆแหละอันเนี้ย
เออจะมาทำไมให้ลำบากวะเนี่ย
slow life slow life เฮ้ยมันนานจังวะ ไม่นานเพิ่งเดินมาแค่1 นาทีเองหรอว่านานแหละ <laughs> 1 นาทีก็นานแล้ววะสำหรับเราทำไมนะมึงจะทำไมนะ
คือมันไม่มีน้ำไม่ต้องเข้าไปดูหรอก
อ่ะกลับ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 
เดี๋ยวไปพาดูที่ตรงกลาง
อ่ะเพื่ออะไรวะ มาเพื่ออะไรวะเนี่ย มาเพื่ออะไรวะ มาเธอยังไม่ถึงครึ่งทางมึงกลับแล้ว
ปกตินะคะ แบบ
เฮ้ย
ฤดูกาลนี้มันจะต้องไปทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่เรามาน้ำตกที่แบบน้ำตกแห้งๆอ่ะเราชอบมากเลยอะไรที่มันแบบมั่วๆแห้งๆอะไรเงี้ยเราชอบมาเหลือเกิน นี่ชุดมึงเหมาะมากกับมาน้ำตก เหมาะมากจริงๆอะไรอ่ะ
นี่ก็ต้นเดิมนะจากต้นเมื่อกี้
อุ้ยเขาไม่อยากดูหรอก
อ่านป้ายอีกแล้วเหมือนกัน อ่านป้ายอีกแล้วเหมือนกัน เฮ้ย ทุกคนเขาอุตส่าห์แบบออกแบบป้ายมาให้เราได้อ่านนะดูดิแอมมานี่หน่อย
ฮะ
มานี่หน่อย ในฐานะที่มึงเรียนวิทยาศาสตร์นั่นไงในฐานะที่มึงเรียนวิทยาศาสตร์บอกกูหน่อยว่าทำไมเขาต้องเอาชื่อภาษาอังกฤษนี้ให้ไว้ด้วย
เป็นชื่อคนค้นพบไง
แล้ววงอะ
นั่นแหละเป็นชื่อวงคนค้นพบ
ใช่เหรอวะ
เออกูก็ไม่รู้กูเดามั่วมึงก็รู้กูก็เรียนไปขำๆ
ชิบเป่งเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ย้ายที่มาแล้ว
ตรงนี้มันคล้ายๆเหมือนอ่างเก็บน้ำเลยว่ะ
<laughs> เฮ้ย
เป็นทริปที่สนุกมากเลยเอามึงลองแพนดูเผื่อคนอื่นจะชอบนะเว้ย
<laughs> ถือว่ามาพักผ่อนนะ เฮ้ย ถือว่ามาพักผ่อนได้เลยอะเนี่ย ถ้า work from home อะแอร์ถ้าเรา work from home อะเราก็เอาเต็นท์มากางเราก็เอาคอมมานั่งทำงานเนี้ยได้ปะที่เขา
อืม
เนี่ยมันก็ทุกคนเห็นปะเห็นเต็นท์ตรงนั้นปะเนี่ย เราก็แบบเอาเต็นท์มากางใช่ปะเสร็จแล้วเราก็เอาโน้ตบุ๊กมาทำเสร็จแล้วพอเราเบื่องานแล้วก็มองไปข้างหน้า ก็จะเห็นเขาเห็นท้องฟ้า
กูอยากปลุกมึงจัง
เห็นสายน้ำ
มึงอาจจะยังหลับอยู่ <laughs> กูอยากปลุกให้มึงตื่นก่อน
<laughs>
มึงดูความร้อนด้วยดูแดดด้วย
ทุกคนต้องคิดดูคิดสภาพจินตนาการดูดิเนี่ยเราจะให้ทุกคนคิดภาพนะ ทุกคนอะนั่งทำงานเสร็จแล้วพอคุยงานเครียดๆกับพี่ที่ทำงานเราก็เงยหน้าขึ้นมาโอ้ยังมี <laughs> ทำไม
ร้อน ร้อน
เนี่ยเขาบอกให้มึงคิดในด้านดีๆมึงทำงานเสร็จมึงเครียดๆมึงก็เงยหน้าขึ้นมาเจอเขาเจอแม่น้ำ เจอท้องฟ้าเฮ้ยอารมณ์ในคุกรุ่นในการทำงานมันก็จะลดลง ทำไมพี่คนนั้นไม่ทำทำไมพี่คนนี้ไม่ทำวะอย่างเงี้ย แล้วมันก็มองไปที่แม่น้ำแล้วไง
เดี๋ยวทำเอง
เหนื่อยนะ
เดี๋ยวทำเองก็ได้
เดี๋ยวทำเองก็ได้แล้วไงต่อ
เอามาอีกเอางานมาอีก เพราะคุณจะเย็นลงแบบนี้เลย
ใช่ไหมล่ะสนใจป่ะมา work from
เฮ้ยแต่วิวอะ
อุทยานสามหลัน
วิวอะวิวดีนะ หน้าม้าเนี่ย
ก็ถึงบอกไงเอางานมาทำ work from home อ่ะ
ว่าที่เนี้ยน่าไปที่อื่นต่อมากกว่า
เฮ้ยเหี้ยมาก งานตรงนี้ใช่ไหมนั่งทำงาน
พอเบื่อแล้วเราก็แบบ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงร้าน หมูกระทะที่เป็นของอยุธยาแล้วนะ ตอนนี้เราก็ตักอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ มีหอยเชลล์ชีส กุ้งที่เราไปน็อกมาเมื่อกี้ แล้วก็หอยหวานในลุงมันแล้วก็กุ้งดองปู นี่ส่วนในลุงกำลังไปเอาอยู่ นี่คือบรรยากาศร้านนะคะ เหมือนอะไร ไม่พูด
ไข่หวานไข่หวาน เรา ว่าผิดที่ไป
กูร้อนสัตว์อะตอนเนี้ย
คน โอ้โห
<laughs> มาคงด่าแหละว่ากูพามึงมาที่ไหนใช่ปะ เพลงก็โจ๊ะมาตอนนี้ อันนี้ตรงนี้เป็นจานนะคะ มาหยิบได้ ก็เดินมาหยิบจานคนละอันสองอันนี่ แต่ว่าจานจะมีไซส์เดียวเท่านั้น
ทุกคนตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ต์ใช่ปะ เราจะบอกว่าเพลงในร้านอ่ะ มันมาก
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นเต้นเลย เพลงมันมาก
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแอบฟังตลอด
ไม่กูฟังตลอดเพลงแบบนี้ <laughs> กูชอบมาก
ดูมือกูดิ
ก็คือคลิปที่แล้วอ่ะก็กูไปกับเพื่อนอ่ะโสโครกใช่ปะ
ก็สวัสดีครับที่นี้ขอความ
มากับมึงอ่ะโสโครกกว่า
สวัสดีครับลูกค้าสู่ด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
นี่
มากับมึงอ่ะโสโครกกว่า
บรรยากาศดีๆที่กระเป๋าต้มย่างบุรีนะครับตั้งแต่
มีดีเจด้วยนะที่เนี่ยธรรมดาที่ไหนอะ
ถึงประมาณ 23
อะไรนะ
มีดีเจด้วยนะเว้ยธรรมดาที่ไหนอะ
นาฬิกานะครับช่วงก่อนจะมีหลุมกับราคาบุฟเฟ่ต์ 299 บาทนะครับ
แต่ทุกคนเพลงแม่งมันมากอ่ะ ไม่ใช่เลยนะอยู่บ้านเคยฟัง
รวมเครื่องดื่มน้ำเปล่า น้ำอัดลมแล้วก็น้ำแข็งนะครับสำหรับเครื่องดื่มนะครับอยู่
แต่ลุกขึ้นเต้นแล้ว
ที่นี่นะ
ทางด้านขวามือของเวทีนะครับ
ถือว่าสมราคา
ลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้นะครับ
ถือว่า คุ้ม
และสำหรับส่วนของปิ้งย่างนะครับ
ราคาคุ้มราคาสมราคา หัวละ 299รวมทุกอย่าง
ปิ้งย่างต่างหากนะครับราคา 99 บาท
สรุปจะคุ้มหรือจะสมราคา
1 โต๊ะ 1 เตา 2 โต๊ะ หม้อสองเตานะครับกระดาษทิชชู่ 5 บาท
บวกกันสองอย่าง
ป่ะ
เพลงนี้ไม่รู้จักเลยเหรอ
นะครับแล้วก็ชมและเลือกถูกกันได้กับซุ้มปาโป่งแล้วก็ตู้หมีตุ๊กตาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับซุ้ม
ขยับขยับ เฮียเพลงไม่รู้จักแต่ว่า
เพลงไม่รู้จักเลยลุงไม่
ปาโป่งนะครับเริ่มต้นที่
กูร้อง
เอาไม่
1 ดอก
กูจำได้
ชอบ
30 บาทจะเป็นไซส์เล็ก
กูร้องได้อ่ะดูดิมีดีเจขั้นกลางอะนะเว้ย
และ 1 ดอก 250ตุ๊กตา
เพลงอะไรวะเนี่ย
และกระดาษทิชชู่ตุ๊กตานะครับอยู่ได้ครบ4 ตัวลูกค้าก็เป็นไซส์กลางได้นะครับและ
โบมาเถอะนะ ขอเอกชัยศรีวิชัยนะคะทุกคน
รู้ยันนักร้อง
อยู่ได้ครบ 4
รู้ดิ
อะเว้ย
ตัว
รู้ว่าล่ะ
ลูกค้าก็เป็นตุ๊กตาไซส์ใหญ่ได้นะครับและชมและเลือกถูกกันได้กับซุ้มปาโป่งและก็ตู้หมีตุ๊กตานะครับ
ตอนแรกนะอีลุงบอกกูว่าไม่เห็นชอบเพลงเลยอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันร้องได้ทุกเพลงนะจะบอกให้ ไม่ชอบเลยปะลุง อีกนิดคือกูเต้นแล้วนะ เป็นไงบ้าง
มัน เพลงมัน
สัตว์ กูหมายถึงหอยเชลล์ นี่ดูสภาพดูนี่ก่อนนี่จิ้มไป ไปครับ
ทุกคนเพลงแม่งมันจริงๆอะ
นี่คือกุ้ง
อยาก มีไหมแถวนี้
เฮ้ยอย่าร้องร้องไม่เป็น
เยี่ยมมากร้องเพลงนะ
มึงว่าเรารีบกลับก่อนเถอะก่อนที่เราจะเต้น Oh no! ก่อนที่เราจะ ทนไม่ไหว
ก่อนที่กูจะเต้น ทุกคน ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะเราต้องกลับกันก่อนเพราะว่าอยู่ต่อเดี๋ยวจะลุกขึ้นเต้นแล้วเอาจริงๆเพลงโคตรมันเลยอะแล้วเพลงโคตรมันอะ
อิ่มมากเลยที่สุด
ใช่ไหม
ใช่อิ่มมากตอนนี้ กลับบ้านกันดีกว่า
จบคลิปเลยปะจะจบคลิปเลยไหม
จบคลิปเลย สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้แอลุง Channel ขอตัวลาไปก่อน
Arrow Channel <laughs> บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ